สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้ว อ่าวันนี้ก็จะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับ โดยใช้ มูลไส้เดือน อ่ามูลไส้เดือนนะที่ผมร่อนมาเก็บไว้มาใช้ ละเอียดดีมาก โอ้โห จับแล้วรู้สึก ร่วน กับข้าวโพดครับ อันนี้เป็นข้าวโพดอินทรีย์ที่ซื้อเมล็ดจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ นะครับ ก็มันอายุเป็นเดือนน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละครับ บางต้นก็บางหลุมก็เป็นสองต้นก็พอดี ลูกพี่เขาปลูกมาอย่างนี้ เราก็มีหน้าที่ดูแล โดยการก็คือคือมูลไส้เดือนเนี่ยมันมันก็ดีต่อพืชนะฮะแต่ทีนี้เราอย่าลืมเรื่องการห่มดินหรือการ การห่มดินเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ แล้วก็ ผมไปเอา หญ้าที่คนงานเขาถากเนี่ยถากสมๆแล้วผมก็มา ห่มให้ข้าวโพด ซึ่งดินตรงนี้มันเป็นดินที่แข็งมาก เราเรียกดินดานมั้ง เป็นดินถมทั้งหมด ขุดไปจอบแทบหัก ขุดได้ประมาณหลุมตื้นๆนะฮะ เราก็ลองก้นหลุมด้วย จริงๆผมทำปุ๋ยหมักใบไม้ด้วย ก็เอาปุ๋ยหมักใบไม้มาใส่ ใส่เมล็ด จนมันงอกขึ้นมาเนี่ย แล้วผมก็ใส่มูลไส้เดือนไปก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งแล้ว ทีนี้ผมก็จะใส่ให้ดูอีกทีแล้วกัน วิธีการผมก็คือว่า ก็เปิดไอตัวที่เราห่มไว้ก่อน อ่า จากนั้นเนี่ยเราก็จะ พอจะเห็นรากขาวๆเขาขึ้นมาบ้างนะฮะ นิดๆหน่อยๆ แต่อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันกล้องมันไม่ชัด อาจจะซูมลงไปไม่ได้ อ่า แต่ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็จะใส่ มูลไส้เดือนนะผม คือบางคนเขาจะใส่ใส่ข้างบนเงี้ย ผมว่ามัน ใส่ให้ตรงๆเลยดีกว่า ก็เปิดที่เราห่มไว้นะแล้วก็ใส่เข้าไป เว้นจากต้นมาหน่อย ใส่เข้าไป อ่า เว้นจากต้นมานี่ จริงๆโดนต้นมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะปุ๋ยนี่มันเย็นแล้ว มันมันไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรหรอก อ่า ก็ใส่เข้าไป มากน้อยก็คือผมว่าแล้วแต่ศรัทธา <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ดู แล้วผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน่อยหนึ่ง ผสมกับบัวที่มีขนาด กี่ลิตรไม่รู้ น่าจะ นิดเดียว นิดเดียวจริงอะ <laughs> แค่นี้ อ่ะ ก็ลดลงไป อ่า มูลไส้เดือนเขาก็จะซับน้ำได้ดีมากครับ เนี่ยก็จะยวบหายไปเลย แล้วก็จะพยายามเกลี่ยๆให้มันชื้นทั่วๆกันหน่อย อ่า เขาจะได้อุ้มน้ำ โอ้โทษทีโดนต้นไปแล้วนะ ไม่เป็นไรช่างมันก็เราไม่คิดอะไรมาก อ่า โอเค แล้วเราก็ห่มกลับเข้าที่เดิมครับ เราถกออกมาไงก็ห่มกลับเข้าไปอย่างนั้น แล้วก็ลดเข้าไป ภายนอกอีกหน่อยนึง แถมต้นไป ก็ผมทำอยู่ประมาณนี้ฮะแล้วก็ค่อยๆไล่ทำไปมันจะประณีตนิดนึงก็ต้นโพดก็โพดมีเป็นสิบต้นก็ ค่อยๆทำไปฮะแดดร้อน ก็เฉยๆฮะไม่สบายดี <laughs> เพราะตัวเย็นอยู่แล้ว ยังไงก็ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเพิ่มเติมการนำไปใช้หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มให้ให้ดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับก็สุขสันต์เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสงกรานต์ผมก็คงจะมาทำอย่างนี้อีกก็ คงจะเล่นในน้ำพวกนี้แทนน้ำที่เขาสาดกัน ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชม